มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 19 รับคัมภีร์กระบี่ อาจารย์อาที่มาจากยอดเขาแต่กาลก่อน รู้จักจิงจิว ศิษย์สำนักฝ่ายในที่ริมธารล้างกระบี่100 กว่าคนล้วนรู้จักจิงจิว แม้ว่า2 ปีที่ผ่านมาเขาอยู่ที่เก๋งสนใต้ตลอดเวลา ทั้งเพิ่งผ่านเข้าสู่สำนักฝ่ายใน แต่ก็เป็นคนมีชื่อเสียงตั้งแต่แรก เพราะเขามีใบหน้าที่สมบูรณ์อย่างเหลือเชื่อ อีกทั้งยังเกลียดคร้านอย่างเหลือเชื่อ พอจิงจิวเดินเข้ามาในหอล้างกระบี่ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เอ็ดอึงก็สงบลง สายตานับไม่ถ้วนจับจ้องมองมา หอล้างกระบี่ แยกประเภท จัดแบ่งตามขอบเขตขั้นของศิษย์ทั้งหลาย ที่นี่มีศิษย์อายุเยาว์แรกเข้าสำนักฝ่ายในเช่นเดียวกับจิงจิวอยู่10 กว่าคน จิงจิวคุ้นเคยกับการถูกผู้คนเฝ้ามองตั้งแต่แรก จึงเดินเข้าไป เลือกตำแหน่งที่ริมหน้าต่าง ซึ่งไม่สะดุดตาแห่งหนึ่งทรุดนั่งลง แต่ตำแหน่งนี้ต่อให้ไม่สะดุดตากว่านี้ หน้าตาของเขาพานสะดุดตาเกินไป แม้แต่อาจารย์ประสาทวิชาที่กำลังบรรยายยังอดกวาดตามองเขาแวบหนึ่งไม่ได้ อาจารย์ประสาทวิชาผู้นี้ ลึกสุดจะหยั่ง เป็นศิษย์รุ่นที่3ที่มาจากยอดเขาประกายฟ้านามหลินอู่ฉือ หลินอู่ฉือไม่คล้ายกับศิษย์พี่ศิษย์น้องบนยอดเขาสองลืมเลือนที่เปล่งประกายเจิดจ้า และสู้จัวอยู่ซุยที่ข่มขวัญผู้คนไม่ได้ แต่ถึงอย่างไรก็เป็นศิษย์ของท่านเจ้าสำนัก จึงสามารถบรรยายความรู้เกี่ยวกับวิถีกระบี่ขั้นแรก แสดงว่าสำนักเขาเขียวให้ความสำคัญกับขั้นตอนในการล้างกระบี่ยิ่ง อาจบางทีเพราะว่าหลินอู่ฉือกล่าววาจาแฝงอารมณ์ขัน สามารถสะกิดความกระตือรือร้นสนใจของผู้แรกฝึกกระบี่ สำนักเขาเขียวเราเป็นสำนักอะไร หลินอู่ฉือไม่รอให้ศิษย์ทั้งหลายตอบคำ ก็บอกกล่าวย่อมไม่ใช่นิกายเซน และไม่ใช่สำนักมารหรือสำนักอัคคี พวกเราเป็นสำนักกระบี่ จิงจิวทอดสายตาออกนอกหน้าต่าง มองดูต้นหลิวที่ริมธาร ครุ่นคิดว่าผ่านไปนานปี ยังคงกล่าววาจาไร้สาระที่ดูเหมือนสนุกสนาน แท้จริงแล้วไม่มีรสชาติ ไม่ทราบว่าตอนนี้หลิวสือซุ่ยอยู่ที่ใด มีชีวิตอย่างไร เขาคาดว่าที่นี้สมควรมีเสียงหัวร่อ จริงดังคาดหมาย ในหอกระบี่บังเกิดเสียงหัวร่อของศิษย์อายุเยาว์ดังขึ้น หลินอู่ฉือยิ้มพลางกล่าวสืบต่อ ที่สำนักกระบี่ ที่ฝึกย่อมเป็นกระบี่ ที่พวกเราต้องทำความเข้าใจก่อนก็คือกระบี่ ในโลกมีสำนักกระบี่มากมาย สำนักไร้กรุณาใช้กระบี่ พนาไม่แก่เฒ่าก็ใช้กระบี่ กระบี่เหินจากประจิมก็ใช้กระบี่ แต่เหตุใดสำนักเขาเขียวเราจึงได้รับขนานนามว่าเป็นสำนักกระบี่มาตรฐาน เพราะว่าเขาเขียวประกอบด้วย9ยอดเขา9ยอดเขามี9กระบี่9กระบี่สามารถสะกดตรึงแผ่นดิน จิงจิวครุ่นคิดตอนนี้ที่นี้สมควรมีเสียงปรบมือ จริงดังคาดหมาย ในหอล้างกระบี่บังเกิดเสียงปรบมือโห่ร้องด้วยความยินดีของศิษย์อายุเยาว์ กระบี่ของยอดเขาประกายฟ้าเรียกว่าสืบทอดฟ้า หมายถึงสืบทอดภารกิจของฟ้า เพลงกระบี่ก็เรียกว่าสืบทอดฟ้า กระบี่ของยอดเขาเลิศจริยาเรียกว่าสามเสีย ใช้เคล็ดวิชาหิมะริน กระบี่ของยอดเขาท่องเมฆเรียกว่าศูนย์ตา ใช้เคล็ดกระบี่นกเหยี่ยว กระบี่ของยอดเขาเฉิดโฉมเรียกว่าขิมเรืองรอง ใช้เคล็ดกระบี่ไร้ต้นปลาย กระบี่ของยอดเขาเสวยสุขเรียกว่าคืนอาทิตย์ ใช้เพลงกระบี่หกมังกร เพลงกระบี่ของยอดเขาแต่การก่อนเรียกว่าดั่งปีวาน ใช้เคล็ดกระบี่เจ็ดดอกเหมย กระบี่ของบึงเขียวครามเรียกว่ากระแสน้ำ ใช้เคล็ดกระบี่แปดทิศ ศิษย์ทั้งหลายเห็นหลินอู่ฉือกล่าวถึงตอนนี้ก็หยุดลง เอือบอดเคลือบแคลงสงสัยไม่ได้ มีคนยกมือขึ้นถามว่ายอดเขาที่เก้าเล่า หลินอู่ฉือกล่าวว่า กระบี่ของยอดเขาสุดปลายเทพเรียกว่าไม่คำนึง ใช้เคล็ดกระบี่ก้าวตาย แต่เมื่ออาจารย์อารุ่นปู่จิงหยางสำเร็จมรรคผลขึ้นสู่สวรรค์ได้นำกระบี่เล่มนั้นไปด้วย ศิษย์ทั้งหลายพบว่าเก้ากระบี่ยังขาดอีกหนึ่ง จึงถามว่ายอดเขาสองลืมเลือนเล่า หลินอูฉือทอดถอนใจกล่าวว่ากระบี่ของยอดเขาสองลืมเลือนเรียกว่าไม่เป็นสอง เมื่ออาจารย์อารุ่นปู่จิงหยางสำเร็จมรรคผลได้นำไปด้วย จิงจิวยังคงเพ่งมองนอกหน้าต่าง กำไลข้อมือของเขาสะท้อนแสงอาทิตย์จนสว่างเรืองขึ้นมา ในหอกระบี่บังเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้น อาจารย์อารุ่นปู่จิงหยางสำเร็จมรรคผลขึ้นสู่สวรรค์ย่อมเป็นเรื่องดี แต่เหตุใดต้องนำกระบี่เลิศภพจบแดน เลิศภพจบพระสุธาทั้งสองเล่มไปด้วย หากว่าเพียงนำกระบี่ไม่คำนึงของยอดเขาสุดปลายเทพไป ยังพอทำเนา เหตุใดต้องนำกระบี่ไม่เป็นสองของยอดเขาสองลืมเลือนไปด้วย เก้ากระบี่สูญเสียไปสอง ไม่ว่ามองอย่างไร จะส่งผลกระทบถึงขุมกำลังของสำนักเขาเขียว หลินอู่ฉือได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นต้องเลิกคิ้วขึ้นกล่าวว่า อาจารย์อารุ่นปู่สำเร็จมรรคผลขึ้นสู่สวรรค์เป็นเกียรติแก่สำนักเขาเขียวเรา ทั้งเป็นเกียรติของกระบี่ทั้งสองเล่ม ที่ว่ากระบี่ขาดไปสองเล่มจะกระทบถึงขุมกำลังหรือ ควรทราบว่ากระบี่ก่อเกิดตามผู้คน ขอเพียงผู้คนกล้าแข็งพอ กระบี่ที่ใช้จะกล้าแข็งตาม หากว่าวันหน้าพวกเจ้าฝึกถึงขอบเขตเชื่อมบรรจบฟ้า อย่างนั้นกระบี่ของพวกเจ้า ก็มีคุณสมบัติครองยอดเขาแทนที่กระบี่ไม่เป็นสองกับกระบี่ไม่คำนึง ศิษย์ทั้งหลายพอฟัง บ้างถูกปลุกกระตุ้นความฮึกเหิม แต่ศิษย์มากกว่านี้เห็นว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับตนเอง พวกตนเพิ่งเข้าสู่สำนักฝ่ายใน เพียงเข้าสู่ขอบเขตหล่อเลี้ยงจิตเต็มเปี่ยมไม่ทราบอยู่ห่างไกลจากขอบเขตเชื่อมบรรจบฟ้าเท่าใด ต่อให้พวกเขาเป็นอัจฉริยะบุรุษ ก็ไม่มีความมั่นใจว่า สามารถเดินผ่านมหามรรคาถึงขั้นนั้น ทอดตาทั่วแผ่นดิน มีเพียงไม่กี่คนที่บรรลุถึงขั้นเชื่อมบรรจบฟ้า ในสำนักเขาเขียว มีเพียงท่านเจ้าสำนักคนเดียว หลินอู่ฉือดูจากสีหน้าของศิษย์ทั้งหลาย ทราบว่าพวกเขาคิดอะไร จึงกล่าว ไม่ว่าหนทางยาวไกลเพียงไหน หากว่าเจ้าไม่มีจิตปณิธาน ไหนเลยเหยียบย่างเข้าสู่มหามรรคาได้ ข้าวรับประทานทีละคำ เส้นทางเดินทีละก้าว หากไม่ก้าวออกไป ไหนเลยเดินทางพันลี้ได้ ศิษย์ทั้งหลายหวั่นไหวใจขึ้นมา หลินอู่ฉือกล่าวว่า วันนี้หลังจากได้รับคัมภีร์กระบี่ พวกเจ้าต้องหมั่นฝึกปรือทราบหรือไม่ ไม่ทราบได้ยินเข้าหูหรือไม่ ศิษย์ทั้งหลายขานรับโดยพร้อมเพรียงกันว่าทราบแล้ว หลินอูฉือผงกศีรษะบรรยายสืบต่อ คัมภีร์กระบี่มีเนื้อหากว้างใหญ่ไพศาล เพียงพอให้ฝึกปรือก่อนการชุมนุมสืบทอดกระบี่ หลังจากกราบอาจารย์สืบทอดกระบี่ จึงจะเลือกฝึกเคล็ดวิชากระบี่ขั้นสูง ตอนนี้พวกเจ้าต้องปรับปรุงพื้นฐานให้ดี ยกระดับขอบให้สูงขึ้น ไม่เช่นนั้นสำหรับพวกเรากระบี่เล่มหนึ่งไม่ต่างจากเหล็กผุท่อนหนึ่ง ขั้นตอนล้างกระบี่นี้พวกเจ้าต้องผ่านด่านขอบเขตรองให้จงได้ ขอบเขตรองของสำนักเราก็แบ่งเป็นสองลำดับขั้นได้แก่วิทยายานกับรักษาความเป็นหนึ่ง อันใดเรียกว่าวิทยายาน โดยพื้นฐานคือเรียนรู้จิตโดยปรุโปร่ง ใช้จิตมหันนบกรอกมรรควิถี ช่วยให้เจริญเติบโต จวบจนเป็นต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้า ค่อยเกิดเป็นผลกระบี่ ผลกระบี่เกิด สำนึกกระบี่งอกเงย เชื่อมโยงเข้ากับกระบี่บิน อย่างนั้นจึงใช้กระบี่บินสู้ศัตรู ขอบเขตนี้เรียกว่าเกิดผล ดังนั้น เราครุ่นคิด ผู้ยิ่งใหญ่ที่ก่อตั้งวัดเกิดผล ใช่ขโมยร่ำเรียนเพลงกระบี่ของพวกเราหรือไม่ จิงจิวรั้งสายตากลับจากนอกหน้าต่าง รับคัมภีร์กระบี่ที่ผู้ดูแลแจกจ่ายให้ พลิกเปิดหน้าแรก ก็เห็นตัวหนังสือที่คุ้นเคยหลายตัว ในเสียงหัวเราะของศิษย์ฝ่ายใน จิงจิวนิ่งเงียบงันไว้ อันใดเรียกว่ารักษาความเป็นหนึ่ง รักษาความเป็นหนึ่งคือคงไว้ซึ่งความกลมกลืน ความหมายของคำพูดนี้คือรักษามหามรรคไว้ ก็จะเกิดความกลมกลืน เมื่อเข้าสู่ขอบเขตนี้ พลังปราณจะไหลเวียนอยู่ในกาย เช่นประหลอดที่ชำแรกไปทุกแห่งหน แปลงเป็นธาตุกระบี่ อย่างนั้น ผลกระบี่จะเกิดเป็นโลหะ โลหะธาตุบ่งบอกว่าใกล้สำเร็จเป็นกระสุนกระบี่ กระสุนกระบี่สำเร็จ สำนึกกระบี่ทวีความมั่นคง สามารถใช้กระบี่บินตัดทองหั่นหยกในรัศมี10 วา ใช้ได้ดุจแขนขา ประกายตากวาดกราดใส่สามารถที่จะฆ่าคน สำหรับกับพวกเจ้าที่กระตือรือร้นสนใจที่สุด สมควรเป็นการ คุมกระบี่ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้า ขอเพียงผนึกกระสุนกระบี่สำเร็จ พวกเจ้าก็สามารถคุมกระบี่เหินหาว หากพลังกระบี่เพียงพอ ถึงกับสามารถเหินบินถึงยอดเขาประกายฟ้า นี่ยังมีข้อดีประการหนึ่ง นั่นคือเมื่อถึงเวลานั้น พวกเจ้าสามารถเข้าร่วมพิธีสืบทอดกระบี่ เป็นศิษย์โดยตรงของยอดเขาลูกใดลูกหนึ่ง ในหอกระบี่บังเกิดเสียงหัวร่อดังต่อเนื่อง จิงจิวเพียงมองดูข้อความบนหน้าแรกของคัมภีร์กระบี่ที่คุ้นตา จมอยู่ในห้วงความคิด เมื่อครู่มีคนถามถึงข้อแตกต่างระหว่างขอบเขตแรกกับขอบเขตรอง เมื่อไม่สามารถตรวจสอบจิตมหรรณพเป็นเครื่องชี้ขาดถึงความรุดหน้าของการบำเพ็ญเพียร อย่างนั้นเกณฑ์ของการชี้ขาดเป็นอะไร ปัญหานี้รวบรัดยิ่ง อย่างน้อยในสำนักเขาเขียว รวบรัดยิ่ง นครเร้นลับดูที่ไฟวิญญาณ วัดเกิดผลดูที่จิตเซน พวกเราดูที่ผลกระบี่ หากเกิดเป็นผลกระบี่ จะชี้ขาดอย่างไร นั่นต้องดูความสามารถในการคุมกระบี่ หากกระบี่ของเจ้าสามารถประหารศัตรูที่อยู่ห่างไป100 วา เรียกว่าสืบทอดสำนึก หากว่ากระบี่ของเจ้าสามารถเหินบิน10 กว่าลี้ ประหารศัตรูสำเร็จ เรียกว่าท่องไพรสน หากว่าเจ้าสามารถควบคุมกระบี่พันลี้ ถือว่าเชื่อมบรรจดฟ้า หากว่าสามารถบังคับกระบี่ทลายนภา ประหารฆ่ามารฟ้าต่างแดน เช่นนั้นเจ้าจะเป็นผู้เข้มแข็งที่สุดบนแผ่นดินใหญ่มุ่งฟ้าของเรา คำชี้ขาดนี้ไม่เพียงรวบรัดหยาบกระด้าง ฟังดูถึงกับเหลวไหลอยู่บ้าง ศิษย์ในหอกระบี่พากันวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา แต่สีหน้าหลินอู่ฉือไม่คล้ายเสแสร้ง ได้แต่เชื่อว่าเป็นจริง ไม่ว่ารอบข้างวุ่นวายเพียงไหน จิงจิวยังคงเพ่งมองข้อความบนหน้าแรกของคัมภีร์กระบี่ นั่นเป็นคำหมื่นวัตถุหนึ่งกระบี่